สายป่านเปิดเบื้องหลังจากน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโล สาวสมัครดีไซน์บอกเลยไม่ง่าย โดนทุ่มเท ทำยังไงได้แบบเนี้ย เบื้องหลังหน้าว่าสวยแล้วแต่เบื้องหลังว่าจะสำเร็จออกมาให้เป็นแบบนี้ทุกคนเห็นแล้วบอกเลยว่า ไม่ได้ เพราะล่าสุดสาวสาวสายป่านก็ได้ อัพอัพคลิปเบื้องหลังเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นสาวที่มีน้ำหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัม โดยเธอนั้นเปิดเผยว่าใครว่าอดน้ำหนัก ยกเพิ่มน้ำหนัก ยกเหมือนกันว่าจะเป็นสยุคมันยังไง สองครั้ง